บรรยากาศยามเย็น นะฮะตอนนี้น้ำลดแล้ว ชื่นใจหน่อยนะฮะ สำหรับเจ้าของสวนต้นไม้อะไรต่างๆก็จะได้โอกาสนะครับ หลุดรอดจากการเน่าเนาะ เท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 ข้างๆเฮ้ย เฮ้ยอะไรแม่ยะนางหรือใครอ่ะฮะ โอ้โหคุณรัชนี คุณจะ ชิลไปไหนฮะคุณจะฟินไปไหนกินอะไรอ่ะ ฮะ
มะม่วงกวน
ไหนมะม่วงกวน โอ้โหทำไมต้องมานั่งแอบกินอยู่อย่างนี้
ไม่แอบ
ฮะ นี่นั่งแอบกินชัดๆเลยเนี่ยกินคนเดียว
ไม่ได้แอบ
อือหือ
มันได้ feel ดี
แล้วคุณกินข้าวกินปลาหรือยังคุณมาเนี่ยแอบนั่งกินมะม่วงกวนอยู่เนี่ย
กินข้าวอิ่มแล้ว
ฮะ ดูเขากินมะม่วงกวนฮะ
<laughs>
อร่อยไหม
อร่อย อมเปรี้ยวอมหวาน
อืม
ชิลดีอะมองน้ำ
มองน้ำแล้วก็มองฟ้า
มองหัวเรือ วิวนี้สวยนะ
อืม อืมฮึ
ปกติเราจะหันมองบ้านไง
อืม
เอาไหมคะ
ฟินเวอร์
มะม่วงกวน
ไม่มีมือครับ แอบกินไป
ไม่ติดฟันด้วย
อืม
อ๋อ อ้าว ยังไง จะไปไหนเนี่ย
ว่าจะไปดูข้าวหน่อยคือข้าวเนี่ยมันพอเกี่ยวแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแต่ปัญหาคือน้ำมันยังเยอะก็เลยว่าวันนี้เนี่ยจะไปดูซะหน่อยว่าน้ำมันพอจะ ลงเกี่ยวได้ไหมเพราะว่าถ้าเนิ่นนานไปกว่านี้นะข้าวจะเสียหายเยอะ
อืม
ไปมอเตอร์ไซค์ของเฮานี่แหละมา
ไปด้วยเหรอ
เอาไปด้วยดิ
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
เอา ไม่ไปแล้วไปยังไงอ่ะฮะ <laughs> จะพา แฟนๆไป ดูข้าวด้วย เฮ้ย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 
เออเออเออ
เฮ้ย ตามกันพวนๆเลย
เอาหมีมอมมา มา
ตามกันเป็นพวนเลย
มามา มาหมีมามอมมา มันไม่กล้าไปหรอก มันมาส่งแค่หน้าบ้านแหละ
ส่งแค่นี้นะ
ใช่ เนื่องจาก อุ้ย ไปด้วย มา มา มาแล้ว มาแล้ว
เดี๋ยวมันจะโดนขา
ระหว่างทางมันจะโดนกัดไง พอแล้วลูก พอ พอ อยู่นั่นแหละ
นี่ไงข้าวเราโอ้ย แดงหมดแล้วคุณรัชนีเอ๋ย ไอ้ที่เขียวคือผักไอ้อะไรของคุณนะผักก้านจองเหรอ ผักก้านจองงามจริงๆ โอ้มันแห้งหมดมันแดงหมดแล้วเนี่ย
ต้องเกี่ยวแล้ว พื้นก็แห้งแล้วนะคะ น้ำลงแล้วนะคะ วันก่อนยังไหล จัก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 ข้ามถนนมาอยู่เลย
อันนี้น่าจะพอได้แล้วนะ
ดูผักตบมันไหลอยู่กลางถนนเลยอะน้ำมันขึ้นมาแล้วแบบมันแห้งแล้วมันก็อยู่ที่นี่
โอ้ท่าทางจะได้เยอะเหมือนกันนะคุณรัชนี
ข้าวงามนะ
เอ่อรวงแน่นนะรวงแน่น
แต่มีน้ำอยู่เลยนะคุณกำภูน้ำเต็มเลย
เอ่อแต่รถเขาลงได้แล้วดูทุ่งนู้นเขาก็ลงได้เสียหายนะ
มันแดงมากนะเนี่ยมันร่วงแล้วมั้งเนี่ย
มันเกินเวลามาครับ ข้าวมันเกินเวลามาเป็นอย่างเงี้ย
ข้าวเกินเวลา โอ้ยแห้งมากเลยอ่ะ
ทุ่งอื่นเขาไม่แดงเท่าเรานะ
เออ
สังเกตไหม
ข้าวมันสุกมากๆแล้วอ่ะ
ทุ่งอื่นเขาไม่แดงเท่า โอ้ยจะลงไปหยิบก็ไม่ได้เว้ยน้ำ
แต่รถเขาลงได้ไหมน้ำขนาดนี้
อ่าลงได้ลงได้
อ่าสรุปว่าวันนี้นะคะครบเกี่ยวแล้ว
อืม
เดี๋ยวต้องไปว่ารถเกี่ยวเขา แล้วก็พ่อแหวงก็จะได้รับทรัพย์อีก แล้วก็ให้พ่อแหวงเขาจัดการไปเลยถูกไหม
ถูกต้องเพราะว่าเขาต้องจัดการอยู่แล้วเขาเป็น
เออ ได้ค่ะ
เขาผู้จัดเขาเป็นผู้จัดการนะครับ
อืม
นาแปลงนี้จำกัดมหาชนนะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าเผื่อว่าใครอยากจะซื้อหุ้น จากนาแปลงนี้จำกัดมหาชนก็ติดต่อ นายแสวงนะครับ
ไอ พี โอ เท่าไหร่คะ
ฮะ <laughs> ไอ พี โอ เอาเป็นตั๋วจำนำก็แล้วกัน คุณรัชนีจะขับไหม
ไม่ขับ
ไม่นั่งดีๆล่ะ
ไม่เลย โอ้นี่แถวนี้เขาเลี้ยงวัวด้วยเนาะ
เออ
อ๋อ
นี่ไงเท่าแก่เท่าแก่
เขาแก่รถเกี่ยว
เท่าแก่รถเกี่ยวที่จะไปเกี่ยวข้าวให้เรา
มันเหลืองมันแดงหมดแล้วอ่ะพี่พึ่งเอ้ยไม่ไม่ไม่
เฮ้ย เขาไม่ทำอะไรใช่ไหม
ไม่กัดไม่กัด พรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ ตอนเช้า
ดูดูแล้วพรุ่งนี้น่าจะลงได้ใช่ไหมฮะ
พี่พึ่งจะช่วยบริจาคมะยมนะคะแล้วน่ารักมากเลยดูสิเท่าแก่รถเกี่ยว
ยาย ยายเห็นตัวผึ่งนั้นหนาอายขนาดเนี้ย
เออโอ้ยเอาเต็มนี่ก็กินไม่ไหวแล้วพี่พึ่ง
โอ้โห
ไม่
<laughs> เห็นไหมคนเมืองเพชรมีน้ำใจ
เอาเอาเอาพอกินนิดหน่อยนะเดี๋ยวพี่เขาจะได้ขาย
อ่า
พี่ ขอร้องเถอะเอาไปให้เยอะๆมันร่วงหมด
ขอร้อง
มันร่วง
มีมีหลายคนสงสัยว่าทำไมบ้านกำภูปลูกมะยมเยอะนะคะ
เหรอ
เพราะว่าที่นี่เขารับซื้อทำมะยมหยีเนาะพี่พึ่งเนาะ
เอ่อ ไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ปลูกเพื่อต้องการจะไปขายอะไรหรอก
อ่า
เห็นคุณชอบกินผมก็ปลูกทิ้งๆไปงั้นแหละ
อย่าเลยกะจะให้พี่สำลินเก็บไปขาย
โอ้ยผมไม่ได้คนเห็นแก่ได้เงินขนาดนั้นถ้ามันไม่มากพอ
<laughs>
คุณรัชนี เกรงใจพี่พึ่งเขา
เอา
เฮ้ยเอาไปเยอะ
เอองั้นเอามีดมาตัดเลย
พอแล้วเอาเม็ดเอาเม็ดเอาเอาเม็ดเต่งๆหน่อยสิ
ฮะ
เอาเม็ดเต่งๆ
คุณคิดว่าผมสูงเหรอ
<laughs> ระวังหัก เดี๋ยวหักเดี๋ยวหักอ่ะพอแล้วพอแล้ว
เออมันก็จะหัก
เยอะแล้วจ้าได้ครกหนึ่งละ
ๆไปเถอะมันเยอะ
พอพอแล้วค่ะตอนเนี้ย
เอาไว้นะเอาเอาไปอีกต่อไหม
พอแล้วพี่พึ่ง
<laughs> ต้องเอาเก้าอี้ต่อ
พอแล้วมั้ง
พอแล้วค่ะเยอะแล้วค่ะกินไม่หมดละ
เดี๋ยวไม่หมดเอาเท่านี้แหละ
ขอบคุณค่ะอยากได้ยาระบายพอดีเลยขอบคุณพี่พึ่งนะคะ
มันมัน
แย่ละเจอเจ้าถิ่นเจอเจ้าถิ่น เอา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 ไงดีคะพี่กำภู
เอาไงก็ให้พี่เขาไปเลย
เขายาวมากเลยอย่าไปยุ่งกับเขานะ
ใช่ใช่ใช่ถ้าเขาเกิดตกใจขึ้นมานี่ตัวใครตัวมันเลยนะ
<laughs> ขวิดขวิดไหมพี่ว่ามันขวิดไหม
ตัวมันไล่อะดิ
ควายไม่ไล่หรอก
แต่ควายควายมันไม่อะไรแล้ว
ควายไม่ไล่ไปควายเลี้ยงไม่เป็นไรหลบเขาหลบให้เราละ ควายนะไม่ใช่ช้างจะได้ตกใจ
นึกว่าช้าง
อุ้ยควายดอดอ้าว
เสีย
<laughs> งามมากเลยอ่ะตัวเมียด้วย
ไอ้เกือบเกือบรถชนควายโอ้ยชนควาย
<laughs>
เกือบขับรถชนควาย
หายแวบไปหลังกองฟาง ไปไหนพี่กำภูไปไหน
จะมาตัดกล้วย
อะไรอะไรนะกล้วยถ้วยถ้วย
จะมาตัดกล้วย ได้ยินไหมกล้วย
ไม่ใช่
กล้วยได้ยินไหม
ตัดกล้วย
จะมาตัดกล้วย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
จะเอาไปตำไอ้นี่ไงให้คุณตำไอ้เนี่ย
อ๋อเอาต้องใส่กล้วยใช่ไหมมะยมอ่ะ
เออตำมะยมใส่กล้วยไง
อ๋อ
เอาต้นนี้ละเนาะ
ปาดกล้วยเป็นแต่รู้โตนเนาะ
มันโอ้ผ่านน้ำท่วมมันผ่านวิกฤตเพิ่งจะผ่านวิกฤตมามันรอดเนี่ยถือว่าโชคดีมากเลยนะคุณรัชนี
น้ำลดแล้วนะคะเห็นไหมคะ
เนี่ย มันผ่านวิกฤตมันไม่ตาย
โอ้โหดูสิน้ำ
มันทนมาก
เดินได้แล้วดีใจจังเลย
ก็ดูสิเนี่ย เหลืออยู่ เอาเอาเอาหวีนี่ให้คุณเลยแล้วกัน
เอาเอาอย่าเอาหวีเอาหวีเอาสาอ้ายเอาลูกเอาลูกเออแค่นั้นแหละ
ก็นี่แหละให้ทั้งหวีเลย
โอ
เพราะว่าทั้งหวีเนี่ยมันนิดๆหน่อยๆเองเนี่ย
้ โอเคโอเค
กล้วยน้ำว้า <laughs> ยังกับกล้วยเล็บมือนางเลย นี่ พอไหม
อ๋อ
พอหรือเปล่า
พอค่ะ
ไปไหนมาพี่ลิน ไปดักรอบเรียบร้อย
แล้วได้อะไรมา
ดอกบัวที่ได้นะดอกบัวว้าวดอกบัว
โอ้ย ฝักบัว
เอ้ยฝักบัวฝักบัว
คืนนี้ จะได้อาบน้ำแล้ว
ไม่ใช่ฝักบัวอาบน้ำ โอ
อ่า
้
แหลกแล้วก็
แหลกยังไม่ได้แหลกนะฮะ
ใส่ หมายถึงว่าละเอียดแล้วแหลกตำแหลกตำแหลก
อ๋อ อ๋อตำแหลก
ค่อยๆเหยาะน้ำปลาร้าแม่ทองนาคลงไปนะคะค่อยๆนะคะ
ของแหลก
ใส่มะเขือลงไปนิดนึงค่ะถ้ามีมะเขือขื่นเนี่ยจะดีนะแต่นี่ใส่มะเขือเปราะ อ่า ยังเปรี้ยวแหลมอยู่นะคะเดี๋ยวเราก็เติมค่อยๆเหยาะไปทีละนิดทีละนิดน้ำปลาร้าแม่ทองนาค ปึ๊บอืม เรียบร้อยแล้วค่ะใส่แค่นี้ค่ะ ผงนมผงนัวไม่ต้องนะคะ น้ำปลาร้าเขานัวอยู่แล้ว เห็นไหมคะ น้ำปลาร้าเขานัวอยู่แล้วจ้า มาเด้อจ้า มากินตำบักย่อมใส่กล้วยดิบเด้อ อือ อืม
เฮ้ยพ่อแหวงบอกบอแมนว่าสั่นว่ะ พ่อแหวงไปเลยไม่ดูเลยบอแมนว่าสั่น อ่าแล้ว
อืม